<coughs> มาครับทุกคน ปั๊ม BT 50 WLC ประกอบเสร็จแล้วมาทดสอบกันแบบบ้านๆข้างนอกก่อน สามารถทดสอบแบบนี้ได้เพราะว่า SCV ของรุ่นนี้เขาจะเป็นปกติเปิดสุด ก็เลยเอาน้ำมัน โซล่าใส่กะลอนห้อยไว้อย่างนี้ต่อสายไหลกลับขึ้นมา แล้วก็เอาหาหัวฉีดของ ไดเรกธรรมดามาใส่พอดีมีของนิสสันอยู่อันหนึ่งเกลียวเข้าได้พอดีเลยเอามาใส่มาเดี๋ยวจะ หมุนให้ดูว่าสามารถชนะ สปริงหัวฉีดได้ไหมมาดูกัน ใช้น็อตล็อกซ้อนกัน2อัน แล้วก็ปั๊มตัวนี้ หมุนทวนเข็มนะครับ มาเอาบล็อกลมเรานี่แหละ ดู ดูที่หัวฉีดทุกคน ดูว่าออกได้ไหม เห็นไหม